เจาะลึกมุ้งลวดบานเลื่อนไร้เส้นคาด SM หนึ่งจุดห้า เป็นอย่างไรไปชมกัน บานเลื่อน SM หนึ่งจุดห้า เป็นยังไง บานเลื่อน SM หนึ่งจุดห้า เมื่อเราพูดว่าเป็นมุ้งลวด มันย่อมสามารถกันยุงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ความพิเศษก็คือเรื่องของความหนา เฟรมมีความหนาเป็นพิเศษ แล้วก็มีที่นี่ที่เดียวที่ VR-PRO ค่ะ เฟรม SM หนึ่งจุดห้า นี้สามารถติดตั้งในวงกบประตูทั่วไปได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใส่สายคาด ซึ่งต้องบอกว่าเฟรม SM หนึ่งจุดห้า เนี่ย ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมอย่างมาก เพราะอะไรคะ เพราะว่าลูกค้าในปัจจุบันเน้นเรื่องของความสวยงาม ต้องการความโปร่ง ความโล่ง ความสบายตา และมีหลายๆท่านใช้มุ้งลวดเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับบ้านด้วยค่ะ ซึ่งสามารถใส่ในวงกบที่มีรางอยู่แล้วได้เลยนะคะ จะทำให้บานเนี่ยดูมีความเรียบร้อยและสวยงาม แผ่นมุ้งเป็นแผ่นมุ้ง PetScreen ซึ่งเป็นแผ่นมุ้งที่มีเพื่อสัตว์เลี้ยงนะคะ การเรื่องของการข่วนขาดจากสัตว์เลี้ยงนะคะ มือจับก็เป็นมือจับพิเศษ เป็นมือจับที่ VR-PRO ดีไซน์ขึ้นมาเอง เพื่อตอบโจทย์ความต้องการให้กับลูกค้าที่เน้นเรื่องของความสวยงาม ต้องบอกว่า VR-PRO ของเราเป็นแบรนด์ที่มีความหลากหลาย คุณลูกค้าสามารถเลือกใช้มุ้งลวดในรูปแบบตามความต้องการของคุณลูกค้าได้ ในปัจจุบันค่ะ เรามีการรับประกันเพิ่มขึ้นมาเป็น สอง ปีเต็ม เมื่อครบ หนึ่ง ปีเราจะมีบริการ checking และ fitting ให้ฟรี หนึ่ง ครั้งค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ของ VR-PRO ค่ะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ แอท วี อาร์ ขีดกลาง Pro VR-PRO เรื่องมุ้งลวดยกให้เรา โอพัชยาลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ